พี่นพ
พี่ดีใจนะ ที่น้องพิมพ์อยากจะคุยกับพี่ เราต้องปรับความเข้าใจกันหน่อย
ตอนที่พี่ทำร้ายความรู้สึกพิมพ์ พิมพ์ไม่มีโอกาสได้ปกป้องตัวเอง แต่วันนี้ พิมพ์จะขอใช้สิทธินั้นลงโทษคนที่ทำร้ายพิมพ์ พี่จำไว้เลยนะ พิมพ์จะสู้คดีให้ถึงที่สุดต่อให้พี่มีเงินมี connection มากเยอะแค่ไหน สุดท้ายเราก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน แล้วพิมพ์จะทำให้พี่เห็น ว่าพลังหญิง จะไม่ยอมตกอยู่ภายใต้อำนาจของชายชั่ว
พี่ขอโทษนะน้องพิมพ์ ที่วันนั้นพี่ทำกับน้องพิมพ์ไปแบบนั้น ถ้าพี่ย้อนเวลาได้นะ พี่จะไม่ยกน้องพิมพ์ให้เชน พี่จะข่มขืนพิมพ์ ข่มขืนพิมพ์ให้เป็นเมียพี่ แล้วจะมีกรีดหน้าพิมพ์
แกไสหัวไม่ได้เหรอ ก่อนที่ฉันจะฆ่าแกตรงเนี้ย
ยิงสิ ยิงเลย ปืนมีไว้ยิงนะ ไม่ได้มีไว้ขู่ ดีแต่ขู่แบบนี้ไง น้องสาวแก แกเลยช่วยไว้ไม่ได้
อย่าคุณวิน คุณวินอย่า
ใช่ ฉันรู้ เชนมันฆ่าน้องสาวแก แต่ก่อนหน้านั้นนะ มันทำอะไรไปบ้างไม่รู้นะ
คุณวิน
ไอ้เชนมันอยู่ไหน
เก่งไม่ใช่หรอ เก่งก็ลองไปหาดูสิ รีบไปหานะ เพราะถ้าช้า น้องพิมพ์ อาจจะเป็นเหมือนน้องสาวแก
ฉันถามว่าไอ้เชนอยู่ไหนบอกมา
คุณวิน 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 คุณวินอย่าไปฟังเขา เขาพยายามยุให้คุณโมโห เดี๋ยวคุณจะพลาด แล้วสิ่งที่เราพยายามมาทุกอย่างมันจะสูญเปล่า
หยุดแล้วเหรอ หยุดทำไมอ่ะ ฉันกำลังสนุกเลยนะเนี่ย
แกไปบอกไอ้เชนด้วยนะ ไม่ว่ามันจะซุกหัวอยู่ที่ไหน ฉันจะลากตัวมันมารับโทษให้ได้
ระวังตัวไว้ให้ดีนะ
คุณวิน คุณต้องใจเย็นๆนะคะ
BugabooInter